ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้ มานำเสนอนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม2เล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ความยาว9นิ้ว และก็10นิ้วครึ่งนะครับ วันนี้เอาของ สวยๆงามๆนะครับมาให้ท่านชมกันนะครับ เก่าเก็บ นะครับ เรียกว่า แทบจะไม่ได้ออกมาใช้งานกันเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ เขาเก็บรักษานะครับอย่าง ยาวนานนะครับ แทบจะไม่ได้ออกมาใช้นะครับ ดูงานะครับ งาก็เริ่มลั่นเริ่มล้าวนะครับเนื่องจากว่าอยู่ใน กล่องในตู้เซฟนะครับ ก็เก็บรักษากันนะครับ ดูครับงาสวยครับฉ่ำ เหมือนลำเทียนนะครับ เหมือนน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีดสองกษัตริย์นะครับก็จะมีนาคนะครับตรงนี้นาคนะครับดูนาค นะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าแหม79นะครับตรงนี้มี7เส้นนะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะมี9เส้นนะครับ แล้วก็เส้นที่8อย่างนี้นะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับอย่างนี้นะครับทำมาจากเครื่องนะครับ ดูฝีมือนะครับ ฝีมือปราณีตอย่างนี้นะครับการเชื่อมนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำมาจากเครื่องทำมาจากช่างฝีมือนะครับ แถวลานเงินลานทองแถวพยุหะนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ เรียกว่า นะครับเจ้าของ เขาเก็บรักษาในตู้เซฟนะครับเพราะว่า เขาเป็นคนรวยนะครับมีเยอะนะครับบ้านเขานะครับหลายเล่มนะครับเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ ไปเอามานะครับ ก็ต้องสู้ราคากันนะครับเพื่อความสวยความงามเอามาให้พี่น้องนะครับได้ชมกันนะครับ นี่นะครับดูครับเงินนะครับ แวบแวบวาววาวเลยนะครับท่านคหบดีท่านนี้นะครับเป็นผู้ใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์ คนสนิทของหลวงพ่อเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปทำบุญที่ใดนะครับ ไปสร้างศาลาสร้างอุโบสถ นะครับสร้างหอระฆังสร้างอะไรนะครับ ไปออกวัตถุมงคลทิ้นนะครับวัดไหนนะครับ ท่านก็ไปบูชามานะครับ ไปทำบุญนะครับ ออกเงินสมทบอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำบุญแล้วก็ได้ นะครับบูชามาไว้นะครับเก็บไว้ในตู้เซฟนะครับเรียกว่าในห้องพระอย่างนั้นนะครับ ดูครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ แถวพยุหคีรีนะครับบ้านของท่านนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะครับเงินไอ้ขึ้นคาบใครตะกันเงินนะครับนี่นะครับ กว่าจะขึ้นมาได้แบบนี้นะครับต้องอยู่ในตู้เซฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็เกิดนะครับขึ้นมาแบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครทำให้เขาขึ้นมานะครับ เขาเกิดขึ้นของเขามาเองนะครับ ถ้า นะครับ ไม่มี ตะกันเงินตรงนี้นะครับเขาก็จะออกสี ใสๆอย่างนี้นะครับเงินนะครับ สวยงามนะครับมีดยุบกลางนะครับถูกวางรูปแบบออกมานะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ แหวนตรงนี้จะต้องเป็นนาคอย่างนี้นะครับ นอกนี้จะเป็นเงินหรือเป็นทองก็ได้นะครับนี่นะครับ เรียกว่ามีดสองกษัตริย์นะครับมีนาคกับเงินนะครับนี่นะครับงาฉ่ำเลยนะครับดูครับ ดูครับ โอ้โหนะครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ผมไปเอามานะครับตั้งแต่ นานแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปทางด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ว่า ก็ เอาออกมาให้ชมกันนะครับ ผมไปเอามาตั้งแต่7นิ้ว นะครับ8นิ้ว9นิ้ว เล่มนี้10นิ้วครึ่งนะครับ บางเล่มก็12นิ้วอย่างนี้ไปแล้วนะครับ12นิ้วมีคนแบ่งไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหลืออยู่10นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เรียกว่า ต้องสู้กันนะครับ ใจถึงนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับนี่นะครับคนใหม่ๆนะครับ ถ้าคิดจะเช่าบูชานะครับต้องหาที่ไปที่มานะครับ ต้องดูให้ออก ตีโจทย์ให้แตกนะครับเพราะว่า นะครับ ใช้ทุนทรัพย์สูงนะครับในการบูชานะครับเราต้องศึกษานะครับ เรียนรู้ นะครับ ศึกษาให้ดีนะครับเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ ว่างานะครับ แบบนี้งาเกือบเกือบ90 ปีนะครับ 85 87 ปีอย่างนี้นะครับ ก็ทันยุคหลวงพ่ออย่างนี้นะครับ แต่ถ้า 75 ลงไปนะครับจะไม่ทันยุคหลวงพ่อปลุกเสก นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับอายุถึงยุคหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็ให้สังเกตรอยเชื่อมอย่างนี้นะครับต้องปราณีตอย่างนี้นะครับ ฝีมือปราณีตแบบนี้ก็ต้องทำมาจากร้านเงินร้านทองเป็นช่าง ทำ ส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อโดยตรงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับด้ามงาฝักงานะครับก็จะมีราคาสูงกว่า ด้ามไม้ ฝักไม้นะครับด้ามงาฝักไม้อย่างนั้นนะครับ เราก็จะมาดูศิลปะงาอันไหนนี่นะครับ ของช่างนะครับนี่นะครับ ดูครับ งาสวยโปร่งเลยนะครับงาเริ่มจะเก่านะครับเพราะว่าอายุ80กว่าปีนะครับ เรียกว่า แทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับเอาออกมา ให้เราได้ชมกัน จับจองเป็นเจ้าของนะครับ เนื่องจากว่าตัวท่านนั้นก็ได้ไปจากเราไปแล้วนะครับ เหลือแต่รุ่น ลูกนะครับ รุ่นหลานไปแล้วนะครับ มีเยอะนะครับ แต่ว่าทุนทรัพย์ เราก็ค่อยๆไปเอามานะครับ ได้มา มีคนแบ่งไปเราก็ปล่อยไปแล้วก็แปลใหม่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ที่ไปที่มานะครับ เราก็มาดูนะครับศิลปะ การตอกบนใบมีดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นลายมือแบบนี้นะครับเราก็ รู้แล้วนะครับว่าช่างนะครับ ตอกลายแบบนี้ก็มีอยู่ช่างสอนอย่างนี้นะครับ ตีส่งให้กับทางวัดหลวงหนองโพนะครับ หรือว่าใครสั่งทำนะครับ ช่างเขาก็ตีให้นะครับแบบนี้นะครับ ช่างสอนนะครับดูครับ นาคสวยงามอ่อนช้อยอย่างนี้นะครับฝีมือของท่านนะครับ เหลือแต่ฝีมือให้เราได้ชมกันนะครับ ตัวช่างนั้นก็ไปแล้วนะครับเหลือแต่ลายมือลายเซ็นอย่างนี้นะครับ บนตัวนาคนะครับก็อักขระ ภาษาบาลีนะครับ เป็นคาถาบท นี้นะครับ พระคาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ยันบนหลังหน้านี่ก็นะมะ พะทะนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับสวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับบางคนก็เรียกยันตุ๊กตานะครับแต่ผมเรียก ยันพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับดูครับนาคอ่อนช้อยเลยนะครับ ตรงหัวหน้านี้ก็ นะครับ มะอะอุนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับสมบูรณ์นะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ เนื่องจากเขาเก็บนะครับไม่ได้ใช้มาตากฝนตากลมนะครับ ขนาดพกพาขนาดเล็กนะครับ ใบรวมด้ามนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ใบ นะครับ6 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ เกือบ 11 นิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ใบ6 นิ้วนะครับ สวยงามเลยนะครับดูครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับอักขระ เต็มใบเลยนะครับ ปิดด้วยตัวอุอย่างนี้นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้ดูครับเหล็ก เหลืองเหลืองนวลนวลขาวขาวนะครับ ฝีมือ ช่างสอนนะครับ ดูครับ ดูกลั่นมีดการเข้าข้างมีดนะครับเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนสนิทนะครับ นี่นะครับเงินนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับความสวยงามของมีดเล่มนี้นะครับ ใครจะได้ไปครอบครองนะครับ ศึกษา ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เราต้องเรียนรู้ก่อนตัดสินใจ นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แบบนี้ก็นะครับ เรียกว่า นะครับ ราคาสูงพอสมควรนะครับ ผมไปเอามาก็ราคาสูงนะครับ ต้องบุกต้องสู้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ บนตัวนาคนะครับก็มีอักขระนะครับภาษาขอมนะครับ ตอกไว้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ แล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับเพิ่ม ความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกนะครับนี่นะครับ นะมะ นะอะนะครับ นก นะกะ นอ นอ นอะ นะกะอังนะครับ โอ้โหนะครับ อุมิอะมินะครับ อุมิอะมินะครับ มะหิสุตัง อุมิ สุนะพุทธัง นะครับ สุอะนะอะนะครับนี่นะครับ สุอะนะอะนะครับ สวยงามเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังบนตัวนาคอย่างนี้นะครับตอกไว้นะครับ นาคก็อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ช่างมีฝีมือตอกนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นยันพระคาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตอกไว้ฝั่งนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับพระคาถาบทนี้นะครับภาษาบาลีบทนี้นะครับ ถ้าแปลใส่กระดาษ A4 นะครับ จะกองสูงท่วมหลังช้างเลยนะครับ เห็นแค่นี้นะครับ อิติปิโสบทย่ออิติปิโสเรียนเตี้ยอะไรเขาเรียกก็อย่างนั้นนะครับ แต่ แท้ๆแล้วนะครับ พระคาถาบทนี้นะครับเป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ยันตัวนี้ก็เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับของหลวงพ่อปิดด้วยตัวอุนะครับ ตรงนี้ก็อิติปิโสนะครับ วิเส เสอินะครับ อิเสเสพุทธตัง พุทธนาเมอินะครับ อิ เมนา พุทธตังโสอินะครับ โอ้โหนะครับสวยงามนะครับ อิโสตัง พุทธปิ ติอินะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ท่านใดได้ไปนี่ถือว่า ผู้ที่มีบุญวาสนานะครับ ที่จะได้ครอบครองมีดเล่มนี้นะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ป้องกันสิ่งเลวร้ายที่จะเข้ามากล้ำกลายในครอบครัวนะครับ นี่นะครับมีดเล่มนี้นะครับ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับไปไหนมาไหนพกไปได้นะครับเพราะว่า ความยาวนั้นนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ยาวเกินไปนะครับพกใส่กระเป๋า เดินทางกระเป๋าเสื้อผ้า นะครับกระเป๋าคาดกระเอวกระเป๋าสะพายติดหน้าอกได้นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับไปไหนมาไหนนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในตัวเราและครอบครัวนะครับนี่นะครับ ปกป้องคุ้มครองรักษาต่างๆนะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับพวกปล่อยของนะครับ นี่นะครับ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมติดบ้านติดรถติดตัวนะครับ ป้องกันไว้นะครับอย่าให้มันเกิดนะครับถ้ามันเกิดแล้วมันจะ หาที่รักษายากนะครับ ขอให้รู้ข่าวว่าตรงไหนมีนะครับเหมารถไปเติมน้ำมันไปนะครับ หมดเยอะนะครับ เราต้องป้องกันไว้นะครับนี่นะครับมีดเล่มนี้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูใหม่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับนี่นะครับ เพื่อความตัดสินใจนะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบ6 นิ้วนะครับนี่นะครับ ขนาดเหมาะๆพอดีพอดีนะครับ ด่วนด่วนไวๆนะครับความสวยๆงามๆนานๆจะออกมานะครับ ผมก็ไม่ได้เอาออกมานะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ ความสวยๆงามๆนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับลายนาคเกี้ยวนะครับ ใครสนใจนะครับไม่ควรพลาดเลยแหละนะครับ ดูครับสวยงามมากนะครับงาฉ่ำเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ได้มาจากท้องถิ่นชาวบ้านนะครับ เลยวัดหนองโพไปนะครับเลยไปทางโน้นจะมีภูเขานะครับ นี่แหละครับ บ้านท่านนี้นะครับ ก็เก็บรักษากันมาอย่างดีเหมือนกันนะครับใช้งานมามากมากพอสมควรนะครับ ดูครับงา ฉ่ำเลยนะครับ แบบนี้งาใช้งานนะครับตากแดดตากลมนะครับไปไหนมาไหนเขาก็พกไปนะครับ เนื้อไม้เนื้องาขอโทษครับขออภัยนะครับเนื้องาก็ฉ่ำนะครับ นี่นะครับสวยงามเหมือนกันนะครับมีดยุบรุ่นเดียวกันนะครับ มีดยุบกลางตอนต้นเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ยุบกลางตอนต้นยุบกลางตอนปลายนะครับแล้วก็จะไปยุบปลายนะครับนี่นะครับ มันก็มีขั้นบันไดของเขาอยู่นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับมีดยุบกลางนะครับตอนต้นนะครับนี่นะครับ รุ่นแรกของยุบกลางอย่างนี้นะครับเรียกอย่างนั้นนะครับ แม้ถูกวางรูปแบบขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แม้79นะครับ บาง แม้นั้นก็แม้57ก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากจะแม้79เยอะนะครับ เนื่องจาก นะครับ ต้องสั่งทำนะครับพอถึงจะทำนะครับไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ ต้องจดรายชื่อนะครับ สั่งจองนะครับนี่นะครับสมัยนั้นนะครับ นี่นะครับงาสวยครับเหลางานะครับการเหลางานะครับ งาฉ่ำเลยนะครับสวยงามนะครับดูนะครับ นี่นะครับความเหี่ยวย่นของงานะครับเนื่องจาก นะครับ ไปไหนมาไหนเขาก็พกติดตัวไปนะครับนี่นะครับ สวยงามครับ นะครับ ความยาว9นิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ9นิ้วนะครับ นี่นะครับเฉพาะใบก็5นิ้วนะครับ แม้79นะครับด้ามงาฝักงาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเล่มนี้นะครับถูกใช้งานนะครับก็จะเก่าอย่างนี้นะครับคราบไคลขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ดูครับ ตรงนี้เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับ ดูครับคราบไคลที่เขาใช้งานนะครับ มีดใช้งานกับมีดไม่ใช้งานก็ดูต่างกันนะครับ เล่มนี้มีดเก็บ เก่าเก็บ เล่มนี้เก่าใช้งานนะครับนี่นะครับ การใช้งานก็ในนะครับ ร่องเลือดอย่างนี้นะครับ มีคราบไคลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เหล็กก็เหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับเป็นคราบไคลนะครับไม่ใช่สนิมนะครับ เห็นลายตอก ลายเซ็นนะครับก็รู้แล้วนะครับว่า ฝีมือของช่างสอนนะครับลายเสมาใบโพนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอาช่างสอนมาให้ชมกันทั้งสองเล่มนะครับ ลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับดูครับ ลายกนกดอกไม้สวยงามนะครับ ลายเซ็นแต่ละช่างแต่ละคน ลายมือแต่ละคนเซ็นชื่อก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ลายเซ็นแบบนี้นะครับก็ลายเซ็นของช่างสอนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับดูครับ แม้79นะครับ นาคเงินนะครับ สวยงามนะครับเฉพาะใบนะครับนี่นะครับ เฉพาะใบนะครับ5 นิ้วนะครับนี่นะครับเฉพาะใบก็5 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ เรียวนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามมากนะครับการเข้ากลั่นนะครับตรงนี้แผ่นเงินนะครับปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้มวลสารอยู่ข้างในนี้กระเทาะออกมานะครับ ในด้ามทุกเล่มนะครับ ในด้ามมีดนะครับ เขาเจาะรูนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆยัดลงไปนะครับ มวลสารเหล่านั้นนะครับจะมีเส้นผม เส้นเกศาหลวงพ่อที่โกนออกทุกวันพระนั่นแหละครับ ที่มีไป ด้วยนะครับ แล้วก็ อาจบางเล่มอาจจะมีตะกรุดนะครับเพราะว่าเขาก็ บดทำตะกรุดใส่เหมือนกันนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็แล้วแต่คน บรรจุผงนะครับจะหยิบถูก หรือไม่ถูกนะครับถ้าหยิบถูกก็มีตะกรุด นะครับ บางเล่มก็มี2 อันบางเล่มก็มีอันนึง บางเล่มก็ไม่มีอย่างนี้นะครับแต่ว่า ผสมมวลสารยัดลงไปนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับดูเหล็กนะครับ แวบวับแวววาวเลยนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ ท่านสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเราก็ต้องเรียนรู้ให้ศึกษาให้เข้าใจนะครับ พอเช่าไปแล้วนะครับคืนไม่ได้นะครับ อย่างผมนี่ก็ได้มาผมก็ไปหามาใหม่นะครับเงินทองหมุนไปเวียนมานะครับ ต้องตัดสินใจให้แน่นอนนะครับ ก่อนบูชานะครับเพราะว่าด้ามงาฝักงามี นะครับใช้ทุนเยอะนะครับ ต้องศึกษาให้เข้าใจเรียนรู้ ให้เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนี่นะครับ การเช่าบูชานะครับ ต้องตัดสินใจเรียนรู้นะครับ แต่ผมดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีที่ไปที่มานะครับไปหามาตามชาวบ้านนะครับ ไม่ได้ไป เป็นเซียนเป็นอะไรนะครับ ผมก็คนชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นะครับ นะครับ ดีนะครับ นำมาเสนอให้ท่าน ได้ชมกันตัดสินใจกันนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับนะครับเพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ ท่านที่จะโทรมาพูดคุยปรึกษา คำชี้แนะต่างๆนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ